กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ทุกรายการเนี่ยจัดส่งให้ฟรีนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันนะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงคุกรักสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับพี่ องค์พระนะครับเป็นพระเนื้อผงคุกรักแล้วกดพิมพ์นะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ องค์เล็กๆนะครับ แบบนี้ผู้หญิงใช้ได้นะครับ เด็กคล้องก็ได้นะครับเนี่ยแล้วดูเนื้อนะครับ เนื้อหาเก่าจัดนะครับ ชัดเจนมากอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอ่าองค์นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ รวมจัดส่งนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะครับ ไม่ทราบที่ว่าเป็นของหลวงพ่อท่านไหนนะครับ อ่าองค์นี้สวยนะครับ แล้วเนื้อเก่าแก่งนะครับ เนื้อเนี่ยมีอายุนะครับ แล้วพระเนี่ยผมดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ แบบนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับ วัดสะพานสูงหรือเปล่านะครับ องค์นี้ก็เดี๋ยวมาแบ่งปันนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่สวยงามชัดเจนแบบนี้นะครับ จัดได้จัดเลยนะครับ ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่สองนะครับ สวยนะครับพี่สวยนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ แบบนี้เป็นพิมพ์นิยมบีนะครับ มือเนี่ยเป็นมีมือรองนั่งนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับ สภาพสวยนะครับ เนื้อออกดอกบวบนะครับ แล้วดูพวกร่องรอยการแทงตะไบนะครับ ขี้บงขี้เบ้าเนี่ยเก่าๆสวยๆนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความชัดเจนแล้วสวยงามนะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่าพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม สวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยดูหน้าดูตาดูตามซอกจีวรต่างๆนะครับ ถือว่าชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับ แบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ครับ องค์นี้ สามร้อยห้าสิบ นะครับ มาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับ รายการที่สามนะครับอ่าต่อมารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอ่า พระร่วงนั่งนะครับ รายการที่สี่จะเป็นพระร่วงนั่งนะครับ น่าจะเป็นทางสายสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระลงกรุนะครับ เป็นพระกุนะครับ องค์นี้ นี่ เป็นพิมพ์พระร่วงนั่งเนื้อหาเก่าจัดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นทางสายสุพรรณนะครับ พระเก่านะครับ มีคราบกรุนะครับ พี่เห็นไหม อ่าแล้วดูเนื้อหานะครับ ร่องรอยต่างๆ ความเป็นธรรมชาติต่างๆ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ องค์นี้อ่าองค์นี้ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เดิมๆนะครับ องค์นี้ผิวพรรณเดิมๆ สวยๆแบบนี้นะครับ นานๆเจอเหมือนกันนะครับสำหรับพระร่วงนั่งนะครับ สายสุพรรณนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่สี่นะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ห้านะครับ จะเป็นพระปิดตาตะกั่วเก่านะครับ องค์นี้ผมดูแล้วนะครับเป็นสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ สวยเดิมๆนะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่ดูคราบไขตะกั่วนะครับ ดูตามซอกนะครับ ความสวยนะครับ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วได้เนื้อตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับพี่ รวมค่าจัดส่งนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ สามห้าศูนย์ นะครับ รายการที่ห้า ต่อมารายการที่ หก นะครับ จะเป็นเหรียญนะครับของ การแสดงกสิกรรมมณฑลฝ่ายเหนือนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ แล้วเขียน สองสี่หกศูนย์ นะครับ ตัวเหรียญเป็นเหรียญปั๊มเก่าโบราณนะครับ แล้วดูขอบเหรียญนะครับพี่ เป็นเหรียญปั๊มขอบกระบอกนะครับ อันนี้เหรียญเดิมโบราณนะครับ เอ่อ เพียงแต่ว่าเหรียญเนี่ยถูกตัดห่วงออกนะครับ เหรียญนี้ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เหรียญสวยคมชัดเจนนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ อ่า เหรียญนี้เดิมๆเลยนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ นี่ สองสี่หกศูนย์ นะครับ ก็ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาแบ่งปัน อ่า องค์นี้นะครับ จัดได้จัดนะครับ ไม่ต้องรีรอรอช้านะครับพี่ พระสวยๆนะครับ นานๆเจอนะครับพี่ นานๆเจอ รายการที่หกนะครับ สามห้าศูนย์ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับ จะเป็นปิดตานะครับของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ องค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลัก แล้วมี เอ่อ ร่องรอยการปิดทองเก่านะครับ เนื้อเก่าแก่งสวยๆนะครับ ผิวมีเขาเรียกว่าแปะทองมาแบบนี้พี่ องค์พระมีผิวแปะทองมาแบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับ นี่ร่องรอยการอุดผงนะครับ เป็นรอย เอ้ย ร่องรอยการงัดพระออกจากพิมพ์นะครับ มีรอยก้านธูปนะครับ สำหรับปิดตาปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าองค์นี้ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ เอฟ ซี รายการต่อมาเป็นรายการที่แปด นะครับเป็นเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลนะครับอ่าองค์นี้เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับหลวงปู่สุขปากคลองนะครับพิมพ์ประภามณฑล อ่า เป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสม สวยๆนะครับมีร่องรอยคราบขี้บงขี้เบ้านะครับตามตอกซอกซอยต่างๆนะครับถือว่าสวยงามนะครับถือว่าสวยงามผิวพรรณเดิมๆนะครับองค์นี้ อ่าผิวพรรณเดิมๆนะครับ สวยชัดเจนนะครับองค์นี้สำหรับเหรียญหล่อพิมพ์ประภามณฑลหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันนะครับเอาสามห้าศูนย์นะครับราคานี้ราคาไวๆเลยพี่ ต่อมารายการที่เก้านะครับเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับสภาพองค์พระเนี่ยสวยๆนะครับหล่อโบราณเดิมๆเนื้อโลหะทองผสมนะครับตะไบหยาบๆนะครับ แล้วดูร่องรอยนะครับเห็นไหม รอยการหล่อความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะพี่นะถือว่าสวยงามชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปดห้านะครับ หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีแล้วก็เกจิคณาจารย์สมัยนั้นเนี่ยที่ ดังๆนะครับร่วมปลุกเสกหมดนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเช่าหากันเลยนะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับเป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับจะเป็นเอ่อ เป็นพระของหลวงพ่อผาดนะครับวัดดงตาลนะครับเป็นพิมพ์ขี่สิงเนื้อดินนะครับอ่า องค์นี้ถือว่าเป็นพระเนื้อดินสวยๆอีกหนึ่งรายการนะครับและดูเนื้อหาความเก่านะครับ เห็นไหมเม็ดมวลสารนะครับเม็ดกรวดเม็ดแร่ต่างๆนะครับถือว่าจัดจ้านนะครับชัดเจนมีร่องรอยการอุดผงนะครับพุทธคุณแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูด้านหน้านะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นพิมพ์ขี่สิงห์นะครับสามขวัญนะครับของหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ รายการนี้ถือว่าเป็นพระเก่าหายากอีกหนึ่งรายการนะครับ จัดให้พี่ๆ เอฟ ซี สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ อ่าอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อฝาบาทนะครับเหรียญสวยเก่านะครับ กระไหลทองเต็มๆนะครับกระไหลทองเต็มๆอ่าดูร่องรอยนะครับอักขระรอยลายยันการปั๊มนะครับความคมชัดความคมตึงต่างๆของตัวเหรียญนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่รอดนะครับเอ้ยเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ อ่า อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับเป็นเกจิสายกรรมฐานนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมด้วยนะพี่นะเป็นบล็อกนิยมด้วยก็จัดไปนะครับสามห้าศูนย์นะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อมารายการที่สิบสองนะครับจะเป็นพระปิดตาพิมพ์เรือบือนะครับของปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะสายวัดสะพานสูงนะครับดูร่องรอยนะครับการกดพิมพ์พระเก่าสวยเดิมนะครับพี่องค์นี้นะครับเห็นไหม นานๆจะเจอนะครับนานๆจะเจอแล้วดูร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมนี่การกดพิมพ์เนื้อหาสาระนะครับพิมพ์ทรงนะครับคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกนะครับพี่องค์นี้ถือว่าสวยเดิมนะครับ ถือว่าสวยเดิมนะครับขอแบ่งปันนะครับสามห้าศูนย์นะครับปิดตาเรือบูปูเรือบือปู่เอี่ยมสะพานสูงนะพี่นะ รายการต่อมานะครับรายการที่สิบสามนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้เป็นกุอมตรสนะครับด้านหลังเนี่ยมีปั๊มตายางเดิมๆจากทางวัดนะครับพี่เป็นขึ้นกรุใหม่นะครับขึ้นกรุใหม่เขาเรียกว่ากุอมตรสนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ อ่ามีรอยปั๊มตายางนะครับแล้วพระเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมสมบูรณ์นะครับ องค์นี้สมบูรณ์นะครับนี่ โหเดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับพี่เห็นไหม ดูนะครับเนื้อหนึกๆเนื้อหนึกๆนะครับสวยๆนะครับพี่เห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับคราบกรุคราบความเก่าชัดเจนมากนะครับสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบสี่มาก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับต่อมารายการที่สิบห้านะครับเป็นพระวัดพับนะครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับวัดพับนะครับกุกระรอกขาวนะครับอ่าดูเนื้อนะพี่แล้วดูพิมพ์นะครับ องค์นี้เนี่ยให้ดูพิมพ์เลยพี่ว่า พิมพ์เนี่ยคมชัดมากนะครับแล้วดูเนื้อเก่าๆนะครับ เนี่ยอย่างพระแบบนี้เนี่ยผมดูไม่ค่อยเป็นนะครับผมอันนี้บอกให้ เอฟ ซี ตรงๆเลยพี่แต่ดูจาก <coughs> อ่าพื้นฐานของพระเนี่ยพิมพ์คมชัดนะครับเนื้อหาเก่านะครับแล้วพระไม่แบบว่าเนื้อไม่ฟูไม่อะไรนะพี่นะเนี่ยเนื้อเขาแกร่งๆเนี่ยครับถือว่า เก่ามากนะครับผมดูจากพื้นฐานนะครับว่าเก่ามากแล้วพิมพ์คมมากนะครับคมชัดลึกนะพี่นะขนาดพระใช้นะครับพี่เนี่ยขนาดพระใช้นะครับเอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับวัดพับนะครับพิมพ์ตุ๊กตาเล็กรายการที่สิบสี่นะครับ อ่ารายการต่อมานะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับพิมพ์ ชะลูดนะครับพิมพ์ชะลูดนะครับลงชาตินะครับองค์นี้ลงชาติเก่าๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เก่าๆเลยนะครับแล้วดูนะครับเห็นไหม นี่ดูชาติดูร่องรอยความเก่าการหล่อโบราณนะครับเก่ากึกเลยพี่ อ่าองค์นี้เก่ากึกเลยนะครับเห็นไหม โหเดิมๆนะครับ เนี่ยสวยเลยนะพี่นะสวยเลยนะสำหรับพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์ชลูดนะครับ องค์นี้ลงชาติสวยๆนะพี่นะในรอยช่อยังอยู่นะครับองค์นี้ขอแบ่งปันนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่ สิบหกนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะพี่นะองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณผิวไฟไฟนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผิวเก่าโลหะเนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับ โลหะเหลืองอมเขียวนะครับ สวยงามนะครับ อ่าองค์นี้สวยงามนะครับ และดูตามซอกนะครับเห็นไหม นี่นะพี่นะ สวยงามชัดเจนนะครับแล้วดูหน้าดูตาดูรอยตะบงตะไบนะครับนี่ สวยงามชัดเจนนะครับพี่สำหรับพระสังกัจจายหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับไอ้สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพิมพ์คอยาวนะครับหลวงพ่อเตียงนะครับวัดเขารูปช้างนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับองค์นี้ด้านใต้ฐานเนี่ยเป็นโค้ดอุนะครับพี่เป็นโค้ดอุหล่อในตัวนะครับพระจัดสร้างประมาณปีสองพันห้าร้อยหรือว่าสองสี่ปลายๆเนี่ยแหละพี่อันนี้จำปีพศในการจัดสร้างได้ไม่ชัดเจนนะครับองค์พระเป็นพระหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ผิวพรรณ เก่าๆนะครับและดูตามซอกจีวรนะครับเห็นไหมรอยยิ้มนะครับใบหูนะครับต่างๆนะครับถือว่าเก่าสวยสมบูรณ์ดีนะครับ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะดูดิผิวเนี่ยขึ้นเป็นรอยตามมุ้งเลยนะพี่นะ ขึ้นเป็นรอยตามมุ้งเลยนะครับสวยนะครับพี่องค์นี้นะครับก็จัดได้จัดนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพิมพ์หลวงพ่อเตียงคอยาวนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญแม่ทัพนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหม กองบัญชาการกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับดู นี่ร่องรอยนะครับการปั๊มเส้นศาสตร์ผิวเสี้ยนเสี้ยนนะครับ เดิมนะครับเดิมมากนะครับสำหรับเหรียญแจกแม่ทัพนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่เหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับขอสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ เอฟ ซี รายการต่อมานะครับเป็นรายการที่ สิบเก้านะครับ สิบเก้าเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อจืดนะครับวัดถ้ำเขาภูนะครับเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับหลังเรียบๆแบบนี้นะครับ เป็นพระปั๊มนะครับพี่เป็นพระปั๊มนะครับสภาพสวยๆนะครับเนี่ย ดูหน้าดูตาดูร่องรอยอักขระรอยลายยันต์นะครับการปั๊มนะครับพี่เห็นไหม อ่าหลวงพ่อจีดหลวงพ่อจืดนะพี่วัดถ้ำวัดถ้ำเขาพลูนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่ทองสภาพเหรียญสวยๆนะครับผิวพรรณคมตึงนะครับเหรียญชัดเจนมากนะครับเหรียญชัดเจนมากเหรียญนี้นะครับขอแบ่งปันเลยนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ <coughs> รายการที่สิบเก้านะต่อมารายการที่ ยี่สิบนะครับเป็นเต่านะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับตัวนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ผิวพรรณหล่อโบราณนะพี่ดูดิเห็นไหม ผิวขึ้นเป็นผิวรอยตามุ้งเก่าๆนะครับ สวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ เห็นไหมพี่อ่าค่อยๆดูค่อยๆพิจารณานะครับพระ เก่าๆนะครับหล่อโบราณแล้วดูตามซอกนี่พี่เห็นไหม โอ้โหเดิมๆนะครับ เดิมๆนะผิวกวดผิวทรายต่างๆเนี่ยถือว่า เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่องค์นี้อ้วนล่ำนะครับพญาเต่าเรือนนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นพระขุนแผนนะครับทรงพลใหญ่นะครับบันกลางนะครับพี่สภาพใช้นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับนี่ มีรอยคราบราดำนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ องค์นี้สวยๆนะครับพี่และดูคราบแกลบหลุดนะครับเห็นไหม สวยชัดเจนดีนะครับสวยชัดเจนดีสำหรับพระขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ บันกลางนะครับพี่องค์นี้บันกลาง เดิมๆนะครับเดิมๆนะพี่นะก็เดี๋ยวขอแบ่งปันนะครับสามร้อย ห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ห้าจุดนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกเนื้อใบลานนะครับพี่องค์นี้เป็นพระเนื้อใบลานนะครับ เก่านะครับพี่แล้วโอ้โหนะครับ จะบอกไงพี่ว่าพระเนี่ยไม่ค่อยได้เจอนะครับสำหรับพระผง พระเนื้อผงใบลานหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับ พิมพ์สมเด็จห้าจุดนะครับอ่าเป็นสมเด็จห้าจุดนะครับ สภาพสวยพิมพ์คมนะครับ เก่าเดิมนะครับ แล้วราคาจับต้องได้นะครับ ราคาจับต้องได้ ผมแบ่งปัน สามร้อยห้าสิบ รายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ ยี่สิบสาม นะครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่า องค์นี้ผมไม่ทราบ ว่าเป็นของสายไหนจริงๆนะครับ แต่องค์พระเนี่ยดูแล้วเป็นพระแท้แล้วเก่ามากนะครับ ผมดูแล้วแท้แล้วเก่านะครับ เนื้อหาเก่า เนี่ยผิวแกร่งนะครับ แต่จะเป็นสายไหนหลวงพ่ออะไรเนี่ย อันนี้ผมไม่มีความรู้เลยนะครับ องค์นี้ แต่ เนี่ยพี่ดูเลยเห็นไหมร่องรอยคราบฝุ่นคราบกรุเอ้ยไม่ใช่คราบหิ้งนะครับคราบหิ้งต่างๆนะครับ ถือว่าดูแล้วเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ขอแบ่งปันเลย สามร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่ ยี่สิบสาม ต่อมารายการที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นนางพญานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เป็นพระสภาพใช้นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ ผิวกรวดผิวเอ่อเม็ดกรวดกรองต่างๆเนี่ย โอ้โห ทั่วองค์พระเลยนะพี่นะ ทั่วองค์พระเลยนี่ แล้วดูแล้วพิจารณานะครับ สวยนะครับ <coughs> สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับพระ เขาเรียกอะไรนะ นางพญาเข่าโค้งนะครับ นางพญาเข่าโค้งองค์นี้นะครับ ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ เม็ดกรวดกรองเม็ดกรวดแร่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเนื้อแน่นๆนะพี่ดูเห็นไหม อ้วนล่ำบึกนะครับ ขอ สามร้อยห้าสิบ นะครับ รายการที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ รายการต่อมา ยี่สิบห้า นะครับ เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์นี้เป็นปิดตาเนื้อใบลานนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ การกดยันคมๆมีเส้นเกษานะครับ นานๆเจอนะครับ นานๆเจอพระสวยสมบูรณ์นะครับ ราคานะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาเอาไป สามร้อยห้าสิบ นะครับ สภาพพระสวยนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับพี่ เดิมๆแบบนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่ ยี่สิบห้า นะครับพี่ ต่อมารายการที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็นปกจ้อยนะครับ ใบมะขาม ของ เอ่อวัดอนงไหมพี่ แบบนี้เป็นปก ใบมะขามวัดอนงเนื้อทองแดงไหมเนี่ยดูเลยพี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมน่าจะเป็นปกจ้อยนะครับ วัดอนงนะครับ องค์นี้เนี่ยขอแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี เอา สามร้อยห้าสิบ นะครับ ปกจ้อยวัดอนงนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในปกเอ่อเบญจภาคีนะครับของเมืองไทยเลยนะครับ รายการนี้ รายการที่ ยี่สิบหก นะครับ สามร้อยห้าสิบ ต่อมารายการที่ <coughs> ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นปราขิกนะครับของเอ่อหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ ดอกนี้เนี่ยแกะเก่ามีรอยจานนะครับนี่น่าจะเป็นพวกไม้งิ้วดำนะที่แกะมานะครับ และดูรอยจานดูความเก่า การแกะการเกลาการเซาะนะครับนี่ เห็นไหม เป็นธรรมชาตินะครับสินสวยเป็นธรรมชาตินะครับพี่ เดิมๆนะครับ องค์นี้ก็เดิมๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เห็นไหม เนี่ยเก่ามากนะครับ เก่ามากนะครับสำหรับ ปราขิกหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสับปะรดขอสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ สวยเก่าเลยพี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด รายการต่อมานะครับ รายการที่ ยี่สิบแปดนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ อ่าเขาเรียกว่าสมเด็จวัดสาราคืนนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นพระเนื้อผงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เขียนว่าสมเด็จนะครับ วัดสาราคืนนะครับพี่ อ่าเป็นสมเด็จวัดสาราคืนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ สองห้า สองสองนะครับ อ่าแล้วดูนะครับเนี่ยพิมพ์ใบพงใบโพนะครับคมคมชัดๆเด้งๆนะพี่ดูใบหน้าใบตาแล้วดูใบพงใบโพนะครับ สวยเดิมๆเลยพี่สวยเดิมๆเลยนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดสาราคืนนะครับหลังยันตรีนะครับหลังยันตรีอ่าปีสองหนึ่งนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับจะเป็น สมเด็จหลวงพ่อแฉ่งนะครับอ่าเป็นพิมพ์หนุมานแบกแท่นเนื้อดินนะครับ อ่าเป็นเนื้อดินหลวงพ่อแฉ่งบางพังนะครับ นานๆเจอนะครับพี่ เอฟ ซี ครับนานๆเจอ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับดูร่องรอยนะครับเนื้อดินการกดพิมพ์ นะครับสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับสมเด็จนะครับเออสมเด็จนะครับ ขี่หนุมานแบกแท่นนะครับเนื้อดินหลวงพ่อแฉ่งนะครับเอาสามร้อยห้าสิบ รายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อมารายการที่ สามสิบนะครับสามสิบเป็นปกใบมะขามหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ นี่เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เป็นปกจ้อยนะครับใบมะขามหลวงปู่ทิมนะครับขอสามร้อยห้าสิบนะครับนานๆเจอนะครับพี่นานๆเจอนะครับสามร้อยห้าสิบรายการที่สามสิบนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับ พิมพ์นิยมเนื้อโลหะ หล่อโบราณเก่าๆเลยนะพี่นะ เห็นไหมเนื้อหล่อโบราณผิวพรรณเก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าแล้วดูนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆนะพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับขี้บงขี้เบ้านะครับคาบตะกันคาบการใช้นะครับอันนี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่เอา สามร้อยห้าสิบนะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยพี่ อยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสองนะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับนิยม A นะพี่นะสามสิบสองนิยม A นะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วพระหล่อโบราณแล้วพี่ดูดิรอยช่อนะครับเห็นไหมผิวพรรณเกล็ดกระดี่ต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับพี่องค์นี้เดิมๆนะครับ สวยงาม สวยงามนะครับแล้วดูหน้าดูตาดูร่องรอยนะครับความเก่านะครับต่างๆของโลหะนะครับเนี่ยเห็นไหม โห สวยนะครับผิวขี้บงขี้เบ้านะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ไปนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สามสิบสองนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สามสิบสามเป็นปิดตาวัดสะพานสูงนะครับพิมพ์ตะภาพเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้เอาสามห้าศูนย์นะครับแล้วดูรักเลยพี่ รักเก่าๆรักแดงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมราคาล้มมวยเลยพี่ราคาล้มมวยนะครับ แบ่งปันนะครับพี่แบบนี้แบ่งปันนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับ ขอสามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่สามสิบสามนะครับ รายการต่อมารายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าเอ่อจะแถวนนทบุรีแถวอะไรนะพี่ เอ่อ ผมจำไม่ได้แล้วเขาเรียกเหรียญอะไรนะพี่นะแต่แท้นะครับพี่แต่แท้นะครับแล้วดูโลหะก่อนนะครับ เห็นไหมราคาสามร้อยห้าสิบเนี่ยผมยังเสียดายเลยพี่ เออมาขาย มั่วตัวไปหมดนะ นี่นะพี่นะเก่าๆเดิมๆนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณ ผมนึกชื่อหลวงพ่อไม่ออกนะ แต่เป็นเหรียญหล่อประมาณปีสองพันห้าร้อยนิดๆนะพี่นะแล้วแท้ดูง่ายอยู่ในเลี่ยมนะพี่เอาสามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สามสิบสี่ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่นะสวัสดีครับ